สวัสดีครับผมนะครับและเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะเพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ เดี๋ยวนี้พูดดีขึ้นแล้วนะ มากนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ผมจะพูดแบบ ติดติดขัดขัดอะ ตั้งแต่ประมาณสัก 6-7 ปีก่อนอะ เราต้องดูเขาก่อนนะว่าเลือกอะไรมากคนนั้นเลือกแท้งมีตัวคิริโตะ ชอบเรียกคิริโตะมากกว่านะ แล้วก็ต้องมีนักเวทสักคนหนึ่ง นี่หรือมีตัว วิ่งตีก็ได้นะ แต่วิ่งตีมันแบบบางทีมันก็ไม่ดีนะ โอเคนั้นเราเล่นซานิกัน ดูก่อนนะนักเวทหนึ่งโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราถ้าเล่นตัวนี้จริงๆนะเขาน่าจะเล่นกันอย่างเงี้ยแล้วเราจะเลือก ลดคูลดาวน์15 เปอร์แล้วก็ อัพวิ่ง ไม่ใช่ดิ อัพไอ้ท่าตีเขาอะ เราต้องใช้ให้เป็นนะ ว่า พอวิ่งเขาจะต้องใช้เรื่อยๆมันจะเร็วนะแต่ถ้าใครไม่ใช้เรา เล่นใหม่ๆอ่ะ มีวิ่งมาแล้วไม่ค่อยวิ่งใช้อ่ะมันจะไม่คุ้มนะครับ ต้องใช้เรื่อยๆ
Welcome to Arena of Valor.
Prepare to engage.
สวัสดีครับ ลด15 เปอร์ โอเค ถ้าตีถูกต้อง ซ่านะกะ ซ่านะกะซ่านะกะโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าเอ้าเอ้า เออ สม อยากจะฆ่าเราเนอะ กับฐานก่อนนะครับ เราได้รองเท้ามาแล้วต่อไปเลือกอาวุธนะครับ เราจะเลือกพวกโจมตีไวนะ มันเล่นคล้ายกันอ่ะ
Let's fight for a better future.
ตาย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 นั่นแหละ นะยังจะมาอีก ยังจะมาอีก อ๋อ ทำไมทำไมทำไม ทำไมทำไมอุ้ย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 เราจะตายเราจะตาย เล่นอย่างนี้เล่นแบบนี้ตายดิครับ ตายดิครับ ตายดิครับ โดนอย่างนี้ วิ่งเข้าวิ่งออกถูก นั่น นั่นนั่นนั่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตกใจหมด ตกใจหมด ต่อไปก็ เลือกอันนี้ นะตรงกลางตรงกลางตรงกลางไม่แก้ว
An ally has been
Victory is for the bold.
นี่แน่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 
Let's fight for a better future.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ชอบปะอ่ะชอบปะอ่ะชอบปะอ่ะอุ้ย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  อือหือ ตอนนี้ต้องเก็บเวลนะครับ เก็บเวลเก็บเวล ต่อไปเราจะเลือกอันนี้
Rally to me.
คือถ้าตัวนี้มันดีนะ
Only the righteous will prevail.
อ๋อว้า โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ โคตรเท่เลย อ๋อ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  เราก็วิ่งล่อนะครับ นี่แน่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  นี่แน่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 
Rally to me.
ตอนนี้บอททำลายป้อมออกมาแล้วนะ โอ้ย เจอนักมวยเข้าไป
Rally to me.
มันน่าจะบุกตรงกลางนะ เห็นมันมารวมอีกแล้ว
Give up!
You have defeated an enemy. Your team destroyed a tower.
บัตรทำลายป้อมบัตรทำลายป้อม
Rally to me.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเลยโอ้ยเข้ามา โอเคด้านขวา บุกป้ายบุกป้ายบุกป้าย เอาให้แตกเลย
Enemy legendary.
อือหื
Enemy double kill.
อ
Victory is for the bold. Crumble!
อืมอืม ยิงหน่อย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  ยิงหน่อย โอ้ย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 มันเล่นมันเล่นจะเล่นผมมันจะเล่นผม มันจะเล่นผมแล้ว
Shut down.
กลับฐานก่อนเลยกลับเลย
Victory
An ally has been defeated.
ทำไม หลังๆมันตี อย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
Crumble!
Double kill.
มาอีกแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้โห
Double kill.
โดนเข้าไป
Enemy ultimate.
นักมวยเก่งสุดแล้วนะ
Here we go. Victory is for the bold.
Give up!
Onslaught.
โอเค บุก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 อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
Double kill.
โดนอีกแล้ว อุ้ย วิ่งหนีท่านนะครับ แหมเห็นปุ๊บมัน
An ally has been defeated.
จะเล่น เราแล้ว
Victory is for the bold. Dragon Strike!
Your team has destroyed a tower.
นักมวยนี้แบบ เก่งสุดนะ
Shut down.
นั่น
Your tower has been destroyed.
ธนู เราไปไหน
Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
โอ้โหด้าน
Let's fight for a better future.
ขวาก็มา
Enemy dominating.
เราจะชนะอยู่แล้ว
Victory is for the bold.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ลากันลากัน
Enemy legendary.
โอเค กันไว้
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
เขาน่าจะเห็นนะครับว่าเรามาบุกเนี่ย
Only the righteous will prevail.
Your team has destroyed a tower.
Yeah! Give up! Rally to me.
Your team has destroyed a tower.
ไปไหนหมด เราไม่รู้
Your team has destroyed a tower.
เราตีอย่างเดียว โอ้ยเดินช้าอีก
Only the righteous will prevail.
อุ้ย ตาย มาทีเดียว4ตัว
An ally has been defeated.
ไม่รู้ฝั่งเรานี่
Your tower has been destroyed.
เขาไปไหนแล้วนะ ยืนนิ่งเลย แม่เรียก กอกน้ำหรือเปล่า <laughs> เอ้ย
Rally to me.
โอ้โห
Has been defeated.
ตายตาย ตาย
An ally has been defeated.
หายไป2คนนะครับ
An ally has been defeated.
ตีให้แตกเลย เอาตี
Your tower has been destroyed.
ให้ แตกตีให้แตก
Executed.
เราน่าจะแพ้นะ
Tower has been destroyed.
แตกแล้ว ตีเลย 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 นะ ไม่ตีเหรอ ไม่ตีเหรอ จะตีคน
Executed.
เอาให้แตก โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน
Everyone has their own battle.